สวัสดีค่ะ Ease ระบบจัดการร้านความงามระบบเดียวที่ร้านบริการต้องการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ร้านเสริมสวย ร้านทำผมทำเล็บสักคิ้วสปา หรือแม้แต่กระทั่ง car care ก็สามารถที่จะใช้บริการของทางตัวโปรแกรมเราได้ค่ะ ตัวระบบนะคะสามารถที่จะรองรับทุกส่วนงานของทางร้านได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนัดหมายออนไลน์นะคะ การนัดลูกค้าการเก็บข้อมูล การคิดค่าคอมพนักงานออกใบเสร็จ รวมถึงในเรื่องของพวกรายงาน ซี อาร์ เอ็ม ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูการทำงานของตัวระบบ Ease กันได้เลยนะคะ ตัวเริ่มต้นเลยอะค่ะ ถ้าทางร้านยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะเริ่มจากการเพิ่มข้อมูลของลูกค้าเข้ามาก่อนนะคะ ตัวโปรแกรมสามารถที่จะเก็บข้อมูลของลูกค้าได้นะคะ โดยปกติข้อมูลลูกค้าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีการเก็บหรือว่าเก็บกระจัดกระจายนะคะ ไม่สามารถเอามากรองหรือวิเคราะห์ข้อมูลต่อได้นะคะ ตัวระบบนะคะเราก็เลยทำในส่วนของการเก็บข้อมูลลูกค้านะคะ หลังจากที่เรามีการเก็บข้อมูลของลูกค้าเสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรวันเกิดชื่อนะคะ ตัวโปรแกรมอะค่ะสามารถที่จะเชื่อมต่อฟังก์ชัน ไลน์ โอ เอ ของทางร้านได้นะคะ ตรงนี้ให้ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับ ไลน์ โอ เอ รวมถึงระบบของโปรแกรม Ease ด้วย ตรงนี้ค่ะเราเชื่อมต่อเพื่อที่จะส่งข้อความแจ้งเตือนหาลูกค้าได้นะคะนะคะหลังจากที่เราเก็บข้อมูลลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาที่ลูกค้ามาที่ร้านไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามนะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์ชื่อหรือเบอร์โทรในการค้นหาข้อมูลลูกค้าขึ้นมาได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเก็บข้อมูลลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้โปรไฟล์ลูกค้ามาลักษณะนี้ ซึ่งตัวระบบอะค่ะ เราจะมีในเรื่องของระดับสมาชิกที่สามารถที่จะแบ่งกลุ่มประเภทของลูกค้าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Platinum วี ไอ พี หรืออาจจะแบ่งเป็นกลุ่มลูกค้ารีวิวอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เราก็จะมีในเรื่องของตัวแต้มสะสมที่ลูกค้ามาใช้บริการกับทางร้านนะคะ ได้รับแต้มสะสม หรือว่านำแต้มสะสมตรงนี้ค่ะ ไปใช้แทนเงินสดหรือเป็นการขายลักษณะวงเงินก็ได้เช่นกันค่ะ หลังจากที่เราเก็บข้อมูลลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวโปรแกรมก็จะมีเรื่องของการทำนัดนะคะ เราสามารถเพิ่มนัดมุมขวาบนตรงนี้ได้เลยนะคะ ใส่รายละเอียดการนัด เช่น ลูกค้าชื่อคุณ เอ นะคะอ่านัดเข้ามาทำรายการบริการอะไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราก็สามารถที่จะส่งข้อความแจ้งเตือนไปทางไลน์ลูกค้าได้เลย ว่ามีนัดกับทางร้านนะคะ ให้ลูกค้าสามารถ confirm กลับมาทางไลน์ได้นะคะ เราก็จะมีในส่วนของการแจ้งเตือนล่วงหน้าด้วย เช่นก่อนเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ตัวโปรแกรมก็จะส่งแจ้งเตือนให้ลูกค้าอัตโนมัติเลยค่ะนะคะ นอกจากหน้าแรกตัวโปรแกรมแล้วนะคะ เราก็มีในเรื่องของการทำนัดผ่านตารางพนักงานค่ะ เราสามารถที่จะลงวันและเวลาการทำงานของพนักงานเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ เพื่อที่จะสามารถนะคะทำนัดให้กับลูกค้าตามตารางของช่างได้ค่ะ ในส่วนของการทำนัดหน้าสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบปฏิทิน ตรงนี้ค่ะเราสามารถเห็นภาพรวมของทางร้านตลอดทั้งวันได้เลยว่าเรามีนัดกับลูกค้าช่วงเวลาไหนบ้างค่ะ หลังจากที่เราทำนัดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าจะมาขึ้นหน้าแรกตัวโปรแกรมลักษณะนี้ เพื่อให้ทางร้านค่ะสามารถเช็คคิวของลูกค้าได้ จากตัวอย่างนะคะ หน้านัดวันนี้จะมีลูกค้านัดไว้ทั้งหมด หก รายด้วยกัน คนแรกค่ะ สมมติกรณีที่คนแรกมาถึงแล้ว เราสามารถที่จะกดมาถึงเริ่มทำนะคะทำเสร็จนะคะก็จะมีแถบสีขึ้นมาแบบนี้ เป็นการเช็คว่าลูกค้า สาม รายแรกได้มีการทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืออีก สาม ท่านยังไม่ได้มาลักษณะนี้ไว้เช็คคิวค่ะ แล้วก็ในส่วนของไอคอนไลน์หน้าแรกตรงนี้ค่ะ เราสามารถส่งข้อความแจ้งเตือนไปหาลูกค้าได้ เช่นลูกค้าอาจจะเดินเล่นอยู่นอกร้านอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ตามลูกค้ากลับมาใช้บริการได้ค่ะ ฟังก์ชันต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของการคิดเงินนะคะ หน้าแรกโปรแกรมสามารถที่จะกดคิดเงินลูกค้าจากหน้านี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ อย่างเช่นสินค้านะคะ บริการ หรือว่าจะเป็นคอร์สก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน ตัวคอร์สเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดรายละเอียดต่างๆ ได้ เช่นคอร์สทำได้กี่ครั้ง หรือว่าเป็นคอร์สแบบบุฟเฟ่หรือเป็นคอร์สแบบรายครั้งอะค่ะ ก็สามารถที่จะเซตได้ ในหน้าการคิดเงินนะคะ ตัวระบบเราสามารถที่จะคิดค่าคอมของพนักงานให้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะกดเลือกชื่อพนักงานที่เราต้องการจะคิดค่าคอมมิชชั่นให้ได้เลยค่ะ ตัวคอมมิชชั่นจะเซตเป็นลักษณะตัวเลขหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นกันเมื่อเราเลือกพนักงานเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็กดชำระเงินได้เลยค่ะ ลูกค้าชำระเงินผ่านช่องทางธนาคารไหนหรือว่าเป็นเงินสดอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะเลือกช่องทางการชำระได้นะคะ แล้วก็ตัว Ease เราตอนนี้ค่ะ ก็จะมีในเรื่องของระบบการรับเงินนะคะ ที่สามารถรองรับได้ทุกธนาคารแล้วก็ทุกรูปแบบในการชำระเงินเลยค่ะนะคะ หลังจากที่ลูกค้าชำระเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สามารถปริ้นใบเสร็จเป็นสลิปหรือว่าเป็น เอ สี่ ให้กับลูกค้าก็ได้นะคะ อยู่ที่การใช้งานของทางร้านได้เลยค่ะ นะคะอ่ะหลังจากที่เราคิดเงินลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวใช้คอร์สนะคะ เราสามารถที่จะตัดคอร์สจำนวนครั้งของลูกค้าได้ เช่นอ๋อลูกค้าซื้อคอร์สไว้ทำได้ สาม ครั้งนะคะ วันนี้มาใช้เพิ่มอีก หนึ่ง ครั้งนะคะ เราก็มากดตัดคอร์สได้เลย ตรงส่วนนี้ค่ะ เราสามารถที่จะแจ้งเตือนคอร์สคงเหลือไปทางไลน์ของลูกค้าได้เลยนะทางร้านสามารถย้อนดูประวัติได้ว่าลูกค้าซื้อคอร์สอะไรกับเราบ้างนะคะ ลูกค้ามีประวัติการใช้คอร์สวันไหน หรือว่าถ้าคอร์สไหนที่หมดอายุแล้วอะค่ะ ตัวระบบก็จะมาอยู่ตรงหน้ารายการคอร์สใช้ครบแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะตัดเพิ่มเติมไม่ได้ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของฟังก์ชันการใช้คอร์สค่ะ ทางร้านนะคะสามารถที่จะเก็บรูปภาพในโปรแกรมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพก่อนทำหลังทำหรือรูปภาพของลูกค้าอื่นๆ สามารถถ่ายจากหน้างานแล้วก็แนบเข้ามาได้เลย ในกรณีที่ใช้ iPad แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กแบบที่อามเปิดอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็สามารถแนบรูปเข้ามาได้ลักษณะนี้เลย นอกจากในส่วนของการคิดเงินหรือว่าทำนัดในระบบแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะจองคิวออนไลน์มาด้วยตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยค่ะ ก็เริ่มต้นจากการเข้าไปที่ Rich Menu ของ ไลน์ โอ เอ นะคะ ลูกค้าก็จะกดเข้ามาที่หน้าลิงก์ของการจองคิวนะคะ สามารถที่จะใส่เบอร์มือถือแล้วก็ชื่อเข้ามาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีรหัส โอ ที พี เข้ามานะคะ เราก็กรอกรหัส โอ ที พี เลยค่ะ หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็จะเจอกับรายการบริการนะคะ ก็ลูกค้าก็จะสามารถเลือกรายการบริการ เลือกวันที่แล้วก็เวลาที่ต้องการเข้ามาได้เลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะตัวระบบอะค่ะยังสามารถที่จะแนบสลิปการโอนเงินเข้ามาได้ โดยที่ระบบเราอะค่ะจะเช็คสลิปให้ด้วยนะคะ ก็หมดปัญหาเรื่องสลิปปลอมไปได้เลยค่ะ หลังจากที่ลูกค้านะคะกรอกข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลที่ลูกค้าจองเข้ามาก็จะมาขึ้นอยู่ในระบบของ Ease ค่ะ หลังจากที่เราอะค่ะมีการเก็บข้อมูลลูกค้าคิดเงินออกใบเสร็จ หรือว่าเป็นการคิดค่าคอมมิชชั่นพนักงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวระบบก็จะมีเรื่องของรายงานขึ้นมาให้ในระบบนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ในส่วนของรายงานภาพรวมของทางร้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ของที่ร้านมาจากสินค้าหรือคอร์สไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ามือของพนักงานมีการให้ผลตอบแทนไปเท่าไหร่บ้าง รวมถึงเราจะเห็นผู้ใช้จ่ายสูงสุดของที่ร้านเราเป็นใครนะคะ หรือว่ารวมถึงรายการยอดนิยมของที่ร้านเราเนี่ยมีรายการอะไรบ้าง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสรุปรายรับนะคะ สามารถดูยอดขายเป็นรายวันได้เลยนะคะ ว่าวันนี้เรามียอดขายเข้ามาเท่าไหร่ หรือดูเป็นรายเดือนตรงนี้ก็สามารถที่จะดูได้ นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีรายงานในส่วนของค่าตอบแทนพนักงานที่สามารถเข้ามาเช็คได้เลยว่ามีพนักงานท่านไหนอะค่ะทำรายการอะไรไปบ้าง แล้วก็ได้ค่าตอบแทนในแต่ละเดือนเท่าไหร่นะคะ ในระบบอะค่ะก็จะมีเรื่องของการตัดสต็อกด้วย สามารถที่จะตัดสต็อกสินค้าได้นะคะ รวมถึงอุปกรณ์บางอย่างที่เราผูกไปในคอร์ส ตรงนี้ก็สามารถที่จะตัดไปได้เช่นกันนะคะ ก็จะมีรายงานเรื่องของตัวสรุปสต็อกให้ ไม่ว่าจะเป็นราคาขายต้นทุนกำไรนะคะ รวมถึงสินค้าต่ำกว่าเกณฑ์ เพื่อให้เราเช็คของแล้วก็สั่งสินค้าเพิ่มเข้ามาในร้านได้ค่ะ อ่านะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการสรุปนัดหมายว่าลูกค้าค่ะเห็นเราจากช่องทางไหนเป็นหลัก อาจจะเป็น Facebook อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเน้นเรื่องของการทำโฆษณาทาง Facebook มากยิ่งขึ้นได้ ตัวรายงานก็จะมีเรื่องของการสรุปลูกค้าใหม่นะคะ ว่าเดือนนี้มีลูกค้าใหม่ทั้งหมดกี่ราย ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าใหม่นะคะ ตรงนี้ทางร้านนะคะ ก็สามารถทำนำมาวิเคราะห์การตลาดได้ต่อไปได้ค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการค้นหาวันเกิดนะคะ ตรงนี้เราสามารถคีย์วันเกิดของลูกค้าขึ้นมาได้เลย เช่น หนึ่ง มกราก็จะมีรายชื่อลูกค้าที่เกิดวันนี้ขึ้นมา เพื่อให้ทางร้านนะคะ สามารถที่จะส่งโปรโมชั่นดึงดูดใจให้ลูกค้ามาที่ร้านได้ค่ะในส่วนของรายงาน Recall นะคะ เป็นรายงานสุดพิเศษของทาง Ease ที่อยากที่จะแนะนำให้กับทางร้านนะคะ ฟังก์ชันในการทำงานนะคะ เราสามารถที่จะเลือกกองกลุ่มลูกค้าเพื่อที่จะส่งข้อความหาลูกค้าเฉพาะกลุ่มได้ ก็การที่เราส่งบางทีเราอาจจะส่งข้อความให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เหมือนกันก็ทำให้ลูกค้าไม่ได้สนใจข้อความ แต่ฟังก์ชันตัวนี้ค่ะจะมาช่วยให้เราสามารถที่จะส่งข้อความที่ตรงใจลูกค้ามากขึ้น แล้วก็เฉพาะกลุ่มมากขึ้นค่ะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างค่ะจะเป็นอย่างเช่นอ้ำเลือกรายการนวดไทย แล้วก็ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้มาที่ร้านมากกว่า สิบสี่ วันแล้วนะ อ่ะเราก็จะกรองรายชื่อลูกค้ากลุ่มนี้ออกมา เพื่อที่จะส่งข้อความหาลูกค้ากลุ่มนี้ได้เลย ส่งได้ สอง ช่องทางนะคะ เป็น ไลน์ หรือ เอส เอ็ม เอส สามารถแนบรูปภาพได้ค่ะ ตัวกรองลูกค้าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะกรองได้ทั้งเพศสัญชาติช่วงอายุก็กรองได้นะคะ หรือลูกค้าที่เข้ามาช่วงวันที่สัปดาห์ที่แล้วอย่างเดียวเงี้ยได้ค่ะ เราก็จะมีลูกค้าที่ซื้อสินค้าอะไรไปน้ำยาทำผมซื้อไปแล้วชอบไหมอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะส่งข้อความสอบถาม feedback จากทางลูกค้าได้นะคะ รวมถึงลูกค้าค่ะที่คอร์สใกล้หมดอายุนะคะ ภายใน เจ็ด วันเราก็สามารถที่จะติดตามลูกค้ากลุ่มนี้กลับมา หรือว่าจะเป็นในส่วนของคอร์สคงเหลือ เช่นลูกค้าที่คอร์สคงเหลือแค่ สอง ครั้งมีใครบ้าง ตรงนี้ก็สามารถที่จะกรองเฉพาะกลุ่มแบบนี้ได้ มันก็จะได้ข้อความที่เฉพาะเจาะจงสำหรับลูกค้ารายนั้นๆ แล้วก็ทำให้ลูกค้าสนใจในข้อความของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากในส่วนของรายงาน Recall แล้วนะคะ เราก็จะมีในเรื่องของตัวรายงาน Insight เป็นรายงานวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า เพื่อให้เราอะค่ะสามารถที่จะเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าเรา แล้วก็ทำให้ลูกค้าค่ะกลับมาใช้บริการซ้ำได้นะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการแบ่งระหว่างลูกค้าเก่ากับลูกค้าใหม่ ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะที่ร้านเราค่ะเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าใหม่นะคะ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ทั้งนั้นเลย เราจะทำยังไงให้ลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะกลับมาเป็นลูกค้าประจำของนะคะ หรือลูกค้าที่เคยซื้อสินค้า A ไปมักจะซื้อสินค้าอะไรคู่กัน เพื่อที่เราจะได้จัดโปรโมชั่นการขายได้ รวมถึงเราก็จะมีการแบ่งพฤติกรรมลูกค้าแบบ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ แบ่งลูกค้าออกเป็นแต่ละประเภท เช่นลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำ ลูกค้าที่มาซื้อครั้งเดียวแล้วไปอย่างเงี้ยค่ะ เราจะดูแลลูกค้าแต่ละกลุ่มยังไงให้กลับมาเป็นยอดขายของทางร้านค่ะ